พร้อมยัง
เอาวอร์มเครื่องก่อนดูมันอีกอีกอีกบ่ล่ะพ่อ
มันคือช่วงกระตุกอยู่พี่
ขนาด3เซลยัง
มันก็วิทยุเรา สมัยแรกๆ
พี่ออยขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้น
เอาเดี๋ยวเอา
นี่ลูกเบคแฮมพายเรือเก็บดอกเก็บ
สารลำเลย
เอาอุ่นเครื่อง
มีสองลูก
จะเบาดีเรื่องของเรา จับจับจับไปเลย โอ้ย
ขึ้นไปก่อน
เนี่ย คอยลงมาเช็คไหม
ลงมา
มันบ่คักแม่ใบ
เหรอ
โอ้โห
ตีนเหยียบ หักจำไปอ่ะ
เหรอ
ไว้เนาะตัวนั้น
เล่นเครื่องบิน มันไปส่งมันนี่
ปีเซี่ยวเขาเป็นจังซี่
ยัง ก็เพิ่งเสร็จ
พ่อก็ปักหายแล้วพ่อก็ปัก
ดูก่อน อาจจะไม่ได้ไป อยู่สนาม
ย่านไม่ดี
เอาก็ได้ขายเดี๋ยว
เฮ้ยใบขาด
ฮะ
ใบขาดเลย
เอาเบิ่งเครื่องบินเจ้าของ เอาเครื่องบินโก้บ่ใบรุดอ่ะ
ว่าแกนขาดเนี่ย
ความเร็วเร็วขึ้นไป โอ้ย โอ้ ย โอ้แบตนี่เบิร์ดก่อน
เอาลอกแล้วลอกแล้วลอกอีกแล้ว ลอกอีกแล้วลอกอีกแล้ว บ้านเก็บไปแล้ว
ปุ่นย่างตรงมาเป็น
ว้าว
ต่ำๆเลยพี่ต่ำๆเลยบินต่ำๆแรงๆเลย
ย่างไปตัวนี้
ขึ้นแต่ย่านได้มันแห้งเกินไปแล้ว
กบใส่ไม้
แข้งท้องทะลุไปนี่ว่าธรรมดาความแรงของมัน
เห็นไหม
ไม่อัดมาแรงๆอะพี่ตรงต่ำๆ